สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เค เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็ จะมาอธิบายมือใหม่ ที่จะเลี้ยงวัวนะครับ ซ้อมเลี้ยงวัวเราจะเลือก เลี้ยงวัวแบบไหนครับทั้งที่เราไม่มีประสบการณ์เลยนะครับเราจะเอามาทดลองดูว่าเราจะเลี้ยงได้ไหม เราจะเลือกวัวสายไอสายพันธุ์ไหนครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เชียร์ วัวของผมนะครับเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูครับ เป็น แนวทางครับแล้วก็ประกอบ ในการศึกษานะครับ นี่ครับนี่เป็นวัว ไทยนะครับวัวไทยพื้นเมืองเราเลยครับผมแนะนำเลยนะครับถ้า ท่านใดที่กำลังเลี้ยงวัวครับ ซ้อมเลี้ยงวัว ผมแนะนำเลยว่า วัวไทยพื้นเมืองบ้านเราเนี่ยครับ คืออะไร ก็คือว่า วัวไทยพื้นเมืองเราเนี่ย ข้อดีของเขาคือ เลี้ยงง่าย กินหญ้าดีกินหญ้าไม่เลือกครับ อันนี้จะ บริเวณหญ้านี่จะเป็นหญ้าที่ วัวขี้มาใหม่นะครับขี้ออกมา แล้วก็วัวบางตัวก็ไม่กินเลยนะครับ แต่วัวไทยพื้นเมืองของเราเนี่ยครับกินครับนี่ครับ ถ้าท่านใดที่มีงานประจำมีธุระต่างๆไม่มีเวลาเลี้ยงผมก็แนะนำเลยครับเป็นวัวไทยพื้นเมืองครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ วัวขาวสองตัวนี้ผมก็เปิดไว้ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับคือสถานะตอนนี้ก็คือผ่านรอบแล้วหนึ่งรอบ อ่าผ่านแล้วผ่านกับเจ้าสอนรามครับอ่าคลิปที่ผมได้ลงเป็นพ่อพันธุ์นะครับ คือตัวนี้ทับไว้วันตอนวันที่สิบสอง วันที่ สิบสองตุลานะครับ นี่ครับตัวนี้ติดโบ๊ทนะครับตัวนี้มีเครื่องดำครับตัวดำ ดูการกินหญ้าของเขาดีครับ ส่วนตัวด้านหลังนี้ก็เป็น ทับเจ้าสอนรามเหมือนกันนะครับ ลูกสามในท้องทั้งสองตัวนะครับ ทับไว้วันที่สิบสี่ตุลาครับ นี่ผ่านยี่สิบสองวันแล้วนะครับ ยี่สิบสองวันก็เงียบๆครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะติดเลยครับ ผ่านรอบแรกครับ นี่ มาดูการกินหญ้าของเขาครับ บางตัวไม่กินนะครับบางตัวเป็นพวกไซส์ใหญ่ก็ไม่ค่อยกิน พอไซส์ประมาณเนี้ย ยังไงก็กินแน่นอนครับ นี่ครับดูครับ เอาง่ายๆคือถ้า ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงก็ หาพวกวัวไทยกระโดนไทยพื้นเมืองเรานี่ครับเอาไปเลี้ยงไปก่อน เอาไปศึกษาดูก่อนว่าเราจะเลี้ยงได้ไหมครับ ตัวนี้ก็ติดเครื่องดำเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเข้ม ตัวละ สามหมื่นสองพัน ครับ ผมไม่ได้เชียร์ของของผมนะครับเป็นแนวทางในการ ศึกษาแล้วก็เลี้ยงครับ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาครับวัวไทยพื้นเมืองวัวไทยกระโดนเราเนี่ยครับเลี้ยงง่ายครับ สนใจก็ต่อรองราคากันเข้ามาได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดครับ ถ้ามาดูตัวจริงได้ก็อยู่ที่บ้านเขาดินใต้ครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ กินหญ้าดีครับสองตัวนี้ครับ ในเรื่องประกันกินหญ้านี่ ตัวนี้เลยครับไทยพื้นเมืองนี่แหละ แต่พวกวัว ไซส์ใหญ่ก็เขาก็มีข้อดีข้อเสียครับแตกต่างกันต้องมีเวลาให้เขาครับเขาเป็นเป็นบางเวลาครับ แต่ไซส์ใหญ่ก็พวกวัวลูกผสมก็ คือ คุ้มเลยครับ คุ้มเลยแต่ว่า โลกปีต่อปีก็ผมก็นี่ครับวัวไทยพื้นเมืองเราเนี่ยครับ เอาไปมัดตามไร่ตามนาครับ กินหญ้านี่เหมือนกับเครื่องตัดหญ้าจริงๆนะครับ ลอง ลองไปศึกษาดูครับ ผมก็ทับบาบ้านแดงไว้ให้พร้อมครับ วัวไซส์ใหญ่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 ประมาณ ใหญ่กว่านี้ก็เราต้องมีเวลาให้เขามีฟางมีหญ้ามีน้ำต้องดูเขาเป็นระยะเวลาอย่างใกล้ชิดครับ ถ้าเราไม่ดูแบบใกล้ชิดวัวเราก็อาจจะสู้ผอมได้ครับเพราะว่า แบบนี้นี่มัดทิ้งยังไงมีเวลาไปเราไปทำงานประจำมัดทิ้งยังไง ดูเป็นบางเวลา ยังไงก็กินหญ้าครับ ไม่ต้องดูแลมากครับ ดูครับสังเกตการกินหญ้าของเขาครับ ท่านใดที่มีสวนมีไร่หญ้าเยอะไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการ ยาฆ่าหญ้านะครับ เอาสองตัวนี้ไปเราได้ทั้งปุ๋ยแล้วก็ได้พัฒนาไปด้วยครับดู ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เจ เค เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับผมก็จะเน้นเรื่องการถ่าย พวกวัวไทยพื้นเมืองวัวไทยใหญ่วัวไทยกลางนี่ครับ เพื่อเป็นกรณีในการศึกษาครับ ดับมือใหม่เลี้ยงวัวไม่เคยมีประสบการณ์นะครับแนะนำเลยวัวไทยพื้นเมืองวัวไทยกระโดนวัวไทยกี้เนี่ยแหละครับ เราเอามา ดูเป็นแนวทางก่อนว่าเราจะเลี้ยงไหวไหมเลี้ยงพอได้ไหมแล้วเราก็ขยับขยายไปครับ ท่านใดที่ที่ตามดูนะครับ ตามดูที่คลิปที่ผมลงไว้ต่อยตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันผอมกว่านี้นะครับ ท่านใดที่ตามก็ จะดูแล้วก็จะเข้าใจว่าวัวตัวนี้ผมเอาเข้ามาประมาณกี่อาทิตย์ ลองไปตามดูคลิปย้อนหลังดูว่า ลักษณะวัว มันผอมมากครับ ผมเอามาไม่ถึงสามอาทิตย์นะครับน่าจะ สามอาทิตย์นี่แหละครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ สองตัวนี้ครับบอกเลยครับ เพราะว่าเขากินหญ้าเก่งครับ ท่านใดที่ตามก็เห็นวันที่ที่ผมบันทึกไว้ในการ ทับจริงกับเจ้าสอนรามไว้ จะมีคลิป ใน คลิปก่อนก่อนนะครับ ลองลองลองตามไปดูครับ ผมก็ ไม่ได้โกหกนะครับ เพราะว่าผมทับจริงแล้วผมก็บันทึกจริง ผมก็รอดูผลงานเจ้าไอเจ้าสอนรามนะครับ เจ้าสอนรามเหมือนกัน <coughs> ลองลองเอาลองเอาไปคิดดูครับ ลองไปคิดดูว่าเหมือนที่ผมพูดไหม แล้วก็ไปศึกษาดูตามคลิปตาม YouTube ครับ ทุกวันนี้ช่องทางมันเยอะครับ ลองศึกษาใจเย็นแล้วก็ดูไปก่อนครับ ก่อนที่ตัดสินใจซื้อของจริงครับ แนะนำมาดูตัวจริงก่อนนะครับ เพราะว่าในรูปอาจตัวจริงก็อาจจะไม่เกือบไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ ชี้แนะแนะนำกันเข้ามาได้ครับแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ